สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ อาจารย์พิรชัดนะคะ FC นี่ค่ะ มาถึงแล้วเนาะ เพิ่นเดินทางมาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ไปหาป้าทางนู้นก่อน
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ
ลุงเสือป้าสาค่ะ
ลุงเสือป้าสานะครับครับป้าอยู่นู้นป่ะ
<laughs> ค่ะ ป้าแตนอยู่นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเขียนให้ก่อน
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะก็ ทักทายนะคะ อาจารย์พิรชัดนะคะ เพิ่นเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ตัวจริงเพิ่นก็หน้าตาดีนะคะ ได้เธอแต่เองบ่
โอ้ชาวบ้าน
ไม่กระแฉะเลย
อ๋อไม่แช่แช่กระซอยตึก
สรอยตึกหลังค่ะ อู้อันนี้กำปุ้งนังบ้านเว้ย นอเดี๋ยวมันเตือนวันที่10เลย
นี่อันนั้นยังไม่ค่อยบานใหญ่ ข้างบนไม่ต้องเอาได้เอานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ข้างบนไว้ให้เขาถ่ายภาพ ไอ้เจริญโมตี มีเจริญ យើងพักเถอะตรงนั้นอ่ะ យើងจำเยอะไอ้จอดเรื่องบ้านมันนี่
ค่ะก็ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะขนดอกไม้เนาะไปประดับนะที่บนองค์ปู่นะคะ
ปากมันดีแบบแตกเลย
นะก็เริ่มคึกคักแล้วนะคะ FC ก็เดินทางมาชาวบ้านก็เดินทางมานะคะ
ดี มีพี่สุวนีเขาฝากตังมา3,000 ช่วยในงานบวชงานบวช งานบวชและงานบวช เออ
ก็ยังนะคะคณะทัวร์เนาะที่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะ ชาวบ้านนะคะก็เดินทางมานะกราบไหว้ขอพรนะคะ นะคึกคักแต่เช้าเลยวันนี้นะคะภาษาก็เดินทางมาถึงก็ประมาณ2 โมงกว่านะคะ2 โมงกว่านะบ่าวนุก็มา ช่วยลุงแต่เช้าเนาะน่าจะต่อท่อนะคะต่อท่อ ห้องน้ำนะคะห้องน้ำเคลื่อนที่เนาะ ค่ะก็ต่อท่อน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวไปช่วยกันเอาต้นดอกไม้ลงนะคะ
มาถ่ายรูป ขนเสื้อมาแล้วมีแถมไหมมีแถมไหม
แถมให้ป้าแกไปอยู่
กี่ตัว
สั่งไป ตอนแรกเพื่อนก็รู้เพื่อนไม่รู้ ว่าทำ แล้วก็
ก็มาช่วยขนนะคะ FC มา วันนี้ FC มาคึกคักนะคะ
นี่ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แป๊บเดียวนะก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ ค่ะกลองเอง นี่ค่ะ ก็ประดับนะคะ รอบแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ
เอาแบบยืนตรงแดดให้มันไม่เงา มันเงาอยู่แล้วแต่
บรรยากาศเนาะแสงไฟสีเสียงนะคะ FC โอ้สวยงาม เราก็จะเอาดอกดาวเรืองนะคะ มาประดับนะคะ รอบองค์ปู่แบบนี้นะคะ มาประดับรอบฐานองค์ปู่นะคะ สวยมากนะคะ
ไม่ต้อง แอด แอดต้องเอาตรง
ชาวบ้านเนาะ <laughs> จ้ะสวัสดีค่ะคุณแม่เดินทางปลอดภัยนะคะ
ต้องเป็นมืออื่นเนาะ
<laughs> มือมาใหม่แม่
มืออื่นมาใหม่เด้อ มือแรกมีมารับมาภาษา
บออันเพิ่นนั่นสีซ้ำรถกลับบ้านน่ะ
โอ้ยโทษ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 ภาษา
ใช่ละ
มันนี่เป็นไรหดน้ำฮอด
บ่ท่านได้โฮดบ่นี่เนาะ บ่ท่านได้โฮดมั้ง
เออคอยสิไล่หดน้ำหมดมือ
มื้อนั้นคอยโฮดให้อยู่ทางนั้น ซุ่มอยู่
มันดินก็ไม่พอ ดินเฮาก็เหมือน
อันนี้ยังบ่มี ตั้งไว้ซื่อ
ไปไม่แพ้เลย